สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เร่งด่วนกลางดึกเลยนะครับพี่น้องเนาะครับ ปู่สามแปดโทรมาหาเก่ามาเชียร์ครับผมครับมีแนวทางเลขเด็ดเลขดัง ปู่ว่าเม็ดเดียวครับผมเอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเลขของปู่สามแปดครับผมเก่ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางครับผมคิดถึงฮอดคิดฮอดลูกฮอดหลานครับผมพี่น้องเนาะเพื่อได้โชคได้ลาภนำกัน ครับกับแนวทางปู่สามแปดเด้อครับผมกับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ไปรับชมรับฟังเลขของปู่กันเลยครับ
โล
ปู่ครับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์กับนมัสการปู่สามแปดครับผม ครับปู่ <laughs> ครับ ด่วนเลยบ่ปู่
ปู ตัวเดียวคือเก่าแล้วตัวเน้นมัน
โอ้ตัวเดียวตัวเน้นเลยครับผม
ปูให้แหละหกสามตัวเดียว
ครับ
ล่าง
ล่าง
เนี่ยแหละกลับไปนั่นจะ
หกสาม
อืม
ตัวเดียวครับผม
ร่อง ร่องกับหกสองเท่านั้น
ล่อง
ล่างยังล่างอย่างเดียวนะ
ล่างอย่างเดียวครับผมครับ
นั่นคือเจ็ดหนึ่งบางหันละคือเจ็ดหนึ่งบางหันละ
เป็น อ๋อคือเจ็ดหนึ่งว่าหันครับ
อืมหกสามตัวเดียวแน่นแน่น
ครับหกสามตัวเดียวเน้นๆครับปูครับ เลขอันนี้เป็นเลขมา มาจากปูหรือว่ามาจากลูกสาวครับผม
ลูกสาวกับมาตัวเดียวกันนี่ละ
อ๋อ
กับที่ละตามกับที่ของเขา
สามกับสี่คือเก่าแต่ว่าหกสามนี่ เม็ดเดียวเลยนะปู
เดียวเลยปูหันเม็ดเดียวเลยหมดคือเจ็ดหนึ่งบางหันละ
อ๋อครับผม หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เลยนะปู
จับลอตเตอรี่ไปรวด
ครับ <laughs> หกสาม สามหก
ผู้ว่าผู้ว่ามันแม่นคักเลยว่าล่องไปจักหน่อย ผู้ซื้อไป
ครับ
นั่นเรียกบนก็ ที่
บน
ที่ที่แปดสามแปดลักน้อยมันว่าทัดจะเกียลักน้อยบนเด้อมันยังหลายตัว
ครับผม
สามตัว เจ็ดแปดสองลักน้อยบนสักปิดจักเกียวนี่ทิพย์ก็หมดละ
ฟาด เจ็ด
นี่แดง
แปดสอง
เออนี่เดี๋ยวนี่นี่จะจะออกหา หาเก้าสี่มาเท่าเย็นนี่บ่ท่านปิดจักเกีย
โอ้ครับผมหาเก้าสี่
อืม สามตัวนี้คันว่ามีสามตัวนี้บ่ถือเด้อเลขบนเด้อลักน้อยมัน
ครับ ฟาดว่าท่านปีตะเกีย
นี่
ก็เอาหลักสิบมาใส่เนาะปูเนาะ
สาม เออนี่ละสามสี่แปดมันก็ออกเก้าสี่
ครับ
สองสามเจ็ดออกแปดสาม
ครับปู
สองสามเจ็ดอีกออกสามสองสามสามสอง
ครับ
เก้าศูนย์สี่ออกเจ็ดศูนย์สาม
ครับผม
หนึ่งสองหกออกหกหกเก้าบ่ปิดจะเกียร์กับเท่าอยู่
ฟาด
เย็น
<laughs> ครับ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 ปู
ถ้าหาเก้าสี่ปุ่นละมา
ครับเจ็ดแปดสอง
อืมบางหันกับศูนย์หกศูนย์สองหกนั่นหกกับเจ็ดมันมาเข้าบางหันเด้
ศูนย์สองหก
อืมปูว่าหกกับเจ็ดว่าล้านเส้นเห็นบ่หัน
เจ็ดหก ครับปู่
<laughs> ทั้งบนทั้งล่างจบปึกเจ็ดหนึ่งตัวเดียวฉันบ่ล่าง
ครับไปลงรางตัวหนึ่ง
นั่นแหละ นั่นเดียว
งวดนี้
งวดนี้ กะทีสามกะที
สามกับสี่
อืมนั่นล่ะเอาไปใช้หกสามตัวเดียวเลยปลดๆเลย
ครับปู่ครับ
คือกันนั่นล่ะ
แต่ว่าหลักหลักหน่วยนี่ปู่ฟันสามตัวเดียวแหละมาปู่
นั่นมี ตัวเดียวต้นละสามตัวสองหกหนึ่งสูตรอันหกสองนั่นมันมันมา สูตรละตัวหกกับสอง
ครับ
ว่าหันกับเจ็ดกับหนึ่งว่าหันเจ็ดกับหนึ่ง
อ๋อ
เจ็ดกับหนึ่ง
เจ็ดกับหนึ่ง
มาแนวละตัว งวดเก้าเก้ากับมันแนวละตัวกับเก้าเก้า งวดเจ็ดสามกับแนวละตัวกับเจ็ดสาม นั่นเดียวบ่บ่ผิดหรอกอันนี้ก็ได้
ครับ
แน่นอนเด้อ
โอ้ สุดยอดเลยปู่ครับผม
แน่นอนเด้อถือเด้อ
ครับปู่ครับ <laughs> ไปหาลอตเตอรี่
คันนี้ คันนี้ผู้ใดติดอันมีสามมีหกมีสามสี่รอดไว้สี่รอด
ครับผม
เอาเอาเท่านั้นเอาคู่เดียวเท่านั้นเน้นๆคือเจ็ดหนึ่งนี่แหละล่างอย่างเดียว
ครับปู่ โอ้ได้เขียนแขน เนี่ยเด้อปู่
ปู
ครับ
ปูก็ถือนั่นแหละเจ็ดหนึ่งเล็กน้อยก็ไปถือเบิ้ลเนี่ยทั้งศูนย์หก
ครับ
ละลักน้อยบนมาหันกับมีหนึ่งสองหกมันออกศูนย์หก
หลักหน่วยบนหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหกก็เข่าหก
นั่นแหละสอง
งวดนี้
สองสามเจ็ดนี่เขาศูนย์เจ็ดนี่
ครับ
นี่งวดเจ็ดสามนี่คือกันเนี่ยสองเจ็ดสามสามเจ็ดมันก็ออกเจ็ดสามนั่นกันเลย
ครับ
บ่ผิดเราเท่าอยู่นี่แล้ว
งวดนี้เจ็ดแปดสอง
แต่บ่ เออครับบ่มีสามตัวนี่บ่ถือเลขได้บนนะ
ครับผม
อันนี้
แต่ปู
บ่ผิดเลข
ปูดึงมากคือแปดเนาะครับผม
นั่นล่ะลักร้อยนี่หกเจ็ดแปดเอาหกกับแปดนะ
หลักร้อยปูกับแม่นเด้หกเจ็ดแปด
นั่นหกเจ็ดแปดเอามันลงคู่บัตรปูเฮ็ดได้ลงคู่เด้อ
ครับผม
หกกับแปดเอาแปดก็ได้เด้อแปด คันมาใช้หกสามกันล่องไว้จักร้อยบาทสอแปดหกสามโลดมันมีสูตรหนึ่งอยู่เด้อเลข เลขสามตัวนี่งวดที่สี่ เลขสามตัวงวดที่สี่สามตัวตรงๆเลย
ครับปู
ฮะ
มีมีหลายหางบ่ปู
บ่มีเท่านั้นแล้ว เลขสามตัวผู้เฮ็ดได้มีคู่เดียวได้แปดเจ็ดสามมันมาเข้าเจ็ดสามลังนะ เอาสนอก
อ๋อเลขเลขเด่นสามตัวบ่ปู
แม่นละ งวดงวดนั้นแปดเจ็ดสามก็สามตัวเลยนั่นละครั้งแรกผู้เฮ็ดมา
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็เป็นงวดที่สามที่สี่มันก็ลองเบิ่ง มันได้แปดหกสามตัวเดียว
แปดหกสามตัวเดียว
นั่นแหละ ร่องไว้จ้ะ <laughs> จะขับปูเอาไว้หกสามไว้หลายแล้วลัง
ครับ ครับปูหกสาม
ผู้มั่นใจที่เจ็ดเจ็ดหนึ่งมาหันละแน่นอนเด้อ
ครับปู
แต่ก็ง่ายหลายสูตรมันเขา เขาหกสามตัวเดียว
โอ้ครับ นี่แหละครับ
ตัว ตัวหกสองนั่น มันอันมันหกสองมันมาแนวละตัวตัวนึงมาหกตัวนึงมาสอง
ครับเทียนมานำกันติปู
ตัว เออตัวนึงมาเจ็ดตัวนึงมาหนึ่งว่าหันมากับเจ็ดหนึ่ง
อ๋อมีหลายสูตร
งวดมาเก้างวดเก้ามาเก้าตัวนึงกับเก้าตัวนึงกับเก้ามันออกเก้าเก้า
ครับ
อืมงวดเจ็ดสามเป็น ตัวนึงมาเจ็ดตัวนึงก็มาสาม <laughs> แต่ว่าถือแค่แค่หลังงวดเจ็ดสาม
ครับ สูตรหกสูตรหกสองนี่บ่ปู
นั่นเดียว เออศูนย์หกสองมาหกตัวนึงมาหกตัวนึงมาสอง
อ๋อ
หลายงวดเลยมันออกมาหลายงวดเลย
กันไว้ตัวหนึ่งเด้อครับผมแต่ว่าเน้นๆคือหกสามครับผม
นี่ เออนั่นแหละมีเท่านั้นแหละผู้เรียกผู้บ่หลายคู่ดอก
ครับ ครับ
มันบ่หลายคู่ดอกเรียกผู้
นี่แหละเอาเน้นๆเลยปูเนาะเอาแขนๆฟันให้เน้นๆเลยครับผม
เออนั่น นั่นละเลขเลขลักน้อยบนก็บ่พิจารณาได้ไปมักตัวใดก็จับใส่รอด
ครับเจ็ดแปดสองครับผมหลักหน่วย
นั่นแหละละ
เดินดีครับ
โอ้โหบ่ผิดจักงวดเด้อถ้าบ่มีสามโจรบ่ถือเลข
<laughs> ท้าพิสูจน์เลยครับผม ครับ
นั่นแหละทุกงวดเด้อ
ครับปู
เลขปูมันลักไว้ก็ถือทุกงวดลักไว้ก็ได้
แม่นมื้อนั้นลูกไปเบิ่งกับปูอะไรให้เบิ่งกับเข้าทุกงวดเลย ครับ
นั่นแหละ
งวดนี้หกเจ็ดแปดได้อครับผม
นั่น หกเจ็ดแปดปูเอาปูด้วยเช็คปูด้วย
สายบน
เอาคู่เอาตัวคู่บัดเนี่ย
น่าจะเป็นเลขคู่เนาะปูเนาะหกกับแปด
นั่นแหละหกกับแปดลักร้อยมัน
ครับ
นั่นแหละต้นน่ะ
จับใส่สี่แปดสามแปดเลย ครับ
ปูปูอยู่ทางที่หลายอยู่แล้ว ปูไทยอยู่ดอนจมมาหาปูว่าหันโบก็จบถือหลายแล้วเจ็ดหนึ่งนะ
ครับปูเลขล่าง
ทั้งห้อยเจ็ดหนึ่งกันทั่วมาหา
<laughs> ครับ
ถือหลายจั่ว เจ็ดหนึ่งบันคือหกสามตัวเดียวแล้วบอกเป็น
ครับปูสาธุครับ
ถือละ นั่นแหละ
ให้เป็นโชคเป็นลาภ
นั่นแหละที่ที่ให้ได้ได้ยันจะมันอันควันแล้ว
ครับปู <laughs> ยันตะได้บ่เต็มนะปูเนาะ
นั่นแหละมันอยากอันควันไม่ได้เรียกปู
ครับ
นั่นแหละปูให้แต่ที่แรกคนละมันตักคนละ
ครับปูมาย่ำให้ครับผมฟันธงให้ครับ
มาย่ำมาย่ำเนี่ย
ครับ
มันมีส่วนเด็ก
เอา
ได้
ลูกก็
คนละ
กราบขอบพระคุณปูเด้อครับผม
อ่าเจริญพร
ครับกราบขอบพระคุณปูที่เมตตาแนวทางให้กับอ่าลูกและหลานเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ครับผม ครับ
เจริญพรโชคดี
สาธุครับปูกราบนมัสการครับ
เจริญพรโชคดี
ครับพี่น้องครับผมกับ ได้รับชมรับฟังแล้วเด้อครับพี่น้องแนวทางของปู่สามแปดครับผมปู่โทรมาหา น้ำเชียร์เก่ามาเชียร์นี่แหละครับผมครับอยากให้ล่างเม็ดเดียวครับ หกสามครับพี่น้องเนาะกันไว้แน่ก็คือสามหกครับ มีตัวร่องตัวหนึ่งเด้อครับพี่น้องเป็นเลขที่ว่าสูตรนี้ก็เดินดีขึ้นกันคือหกสองครับผมเลขบ่ทิมนี้จากนี้ไปไหนครับพี่น้องเนาะ หกสามครับผมหรือว่าหกสองนี่แหละครับผมล่าง ส่วนเลขบนปูก็มาย้ำให้อีกครั้งหนึ่งครับผม สูตรเดินดีเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะสี่กับสาม ประกบหลักหน่วยของปูเดินดีที่ปูบอกให้ฟังมาหันเด้อครับผม เจ็ดแปดสอง ไม่มีสามตัวนี้ ไม่ถูกครับผมไม่ถูกเลขครับพี่น้องเนาะ หลักหน่วยเด้อครับผมเจ็ดแปดสอง ปูดึงแปดมาเป็นหลักหน่วยเลยครับผมสี่แปดสามแปด หลักร้อยปูก็เดินดีเด้อครับพี่น้องครับเมื่อนั้นเก่ามาเชียร์ก็ได้ไป หาปูอยู่ครับผมปูก็เปิดหลักร้อยให้เบิ่ง หกเจ็ดแปดครับพี่น้องเนาะ หกเจ็ดแปดแต่ว่าปูว่าเลขงวดนี้หลักร้อย น่าจะเป็นเลขคู่ครับผมก็คือหกกับแปดนี่แหละครับ เอามาจับใส่เลยครับพี่น้องเนาะครับ แต่ว่าอย่าลืมเด้อครับพี่น้องหลักหน่วยเจ็ดแปดสองนี่เดินดีครับผม เอาล่างเม็ดเดียวหกสามครับปูโทรมาด่วนครับ เก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์พารวยถ่ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับพี่น้องถูกหวยและเงินเป็นน้ำกันในงวดวันที่สองพฤษภาคมหกสิบหกสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ